บรรยากาศมันดีขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าตั้งแต่กรกฎาสิงหา2เดือนเนี่ยเรางดการเดินทางเชื่อมโยง โดยเฉพาะเรื่องทางเครื่องบิน นะคะ คนจะเดินทางก็แต่ไม่มีความจำเป็นทำให้กรกฎาสิงหาเนี่ยภาพรวมของการท่องเที่ยวค่อนข้างจะเกือบจะเป็นศูนย์ นะคะ occupancy เฉลี่ยในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาประมาณ 3-5% พอกันยาเนี่ยนะคะเริ่มความรู้สึกของคนเริ่ม มันต้องเดินทางบ้างนะคะคนเดินทางส่วนใหญ่ก็จะมีความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่างๆ หรือเป็นเชิงธุรกิจนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจมันยังต้องขับเคลื่อนไปด้วยการท่องเที่ยวภายในประเทศเรา หรือการเดินทางเชื่อมโยงภายในประเทศเราอยู่ มันก็เลยทำให้เห็นว่ากันยาเริ่มดีขึ้นนะคะประมาณ 15% พอเรามาเปิด เดือนตุลาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่า 24 กันยาเป็นการลงทะเบียนสำหรับผู้ประกอบการที่มีความพร้อมในเรื่องได้มาตรฐานชา เพื่อจะเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ทัวร์เที่ยวไทย ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยคนเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในการ ลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่ระบบออนไลน์เนี่ยตั้งแต่ 8 ตุลาเพื่อจะเริ่มเข้าพักได้ตั้งแต่ 15 ตุลา พอเริ่มลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าสัญญาณเนี่ยดีมากๆนะคะในเรื่องของตลาดภายในประเทศเราที่เรา มีเขาเรียกกำลังซื้อของคนมันถดถอย ความกังวลในเรื่องของมาตรการต่างๆ ในการคัดกรองหรือการเดินทางที่จะต้องมีการตรวจสอบ ไม่ว่าจะผ่านสนามบินที่เริ่มมีเที่ยวบินเชื่อมโยงระดับจังหวัดเนี่ยตั้งแต่ 1 ตุลา 1 ตุลาถึง 15 ตุลาเนี่ยมีเที่ยวบินเข้าเชียงใหม่นะคะประมาณ 10 เที่ยวบินต่อวัน จาก 4 5 สายการบินหลักๆ ที่อยู่ในประเทศเรา พอ 15 ตุลาเนี่ยเริ่มมีเที่ยวบินเข้ามาเชียงใหม่มากขึ้นจาก 10 เนี่ยกระโดดขึ้นเป็น 20 แล้วก็จากโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นโครงการที่ดีที่กระตุ้น ให้คนเนี่ยออกมาใช้จ่าย จากจะจ่าย100เนี่ยเขาจ่ายเอง 60 รัฐบาลช่วยจ่ายอีก 40 แล้วมีเบี้ยเลี้ยงค่าอาหารระหว่างเดินทางต่อวันน่ะนะคะ600 บาท ซึ่งตัวนี้มันเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เกิดการตัดสินใจ นอกจากความรู้สึกของคนที่มีความรู้สึกว่าเราคงต้องกลับมาใช้ชีวิตปกติ จากที่เราอยู่กับโควิดมาเนี่ย เกือบ2 ปีเนี่ยมันนานเกินไป เราควรต้องก้าวออกมาจากมุมนะคะเพื่อจะสร้างความพร้อม ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อจะบูรณาการว่าการใช้ชีวิตปกติของเราเนี่ยนะคะกับเชื้อโควิดเนี่ยเราควรต้องปฏิบัติตัวให้มีความ ดูแลสุขภาพเรายังไงนะคะทำธุรกิจแบบไหนที่ให้อยู่แบบ โควิดศูนย์นะคงเป็นไม่ได้
ว่าชอบ แอปพลิเคชัน ที่ธนบัตร RS
ไปอยู่ วิชาการเกษตร